สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเต็นท์ JT Car Center by แอดมินบูม ไปกันเลยครับ ทางไปเต็นท์อยู่เส้นถนนทางไปตะการ ตรงมาเมื่อถึงสี่แยกนนหงทองเลี้ยวซ้าย
โอเค
เมื่อเลี้ยวซ้ายตรงมาจะเจอไดนาตี้ให้ตรงไปประมาณ 100 เมตร เต็นท์ JT Car Center ตั้งอยู่ตรงข้ามปั๊มแก๊ส LPG เมื่อมาถึงเต็นท์ JT Car Center เลี้ยวซ้ายเข้ามาจอด และสามารถมาดูรถและทดลองขับได้เลย
สวัสดีค่ะ
และนี่คือการบริการจากเต็นท์เรา สต็อกรถของเรามีมากมาย มาดูว่าเต็นท์เรามีรุ่นไหนกันบ้าง Suzuki GL Max Edition สวยเกิน Isuzu D-Max Titanium เท่เกิน Toyota Revo หล่อเกิน และมีรุ่นอื่นๆ อีกมากมาย เต็นท์ JT Car Center บริหารงานโดยเฮียโจ้และเจต้อม เมื่อซื้อรถกับเต็นท์เรามีของแถมและโปรโมชั่นอีกมากมาย สนใจรถบ้าน รถมือสอง รถสวย รถดี ต้อง JT Car Center